มาไปทำเพลงที่เกาะกันไปอยู่เกาะกันเดือนหนึ่ง
เฮ้ย
ใช่
ติดเกาะเดือนติดเกาะกันเดือนหนึ่ง
ติดเกาะ กันเอ้ยไม่อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งโอ้โหเดือนหนึ่ง
เกาะอะไรครับเกาะที่ไปอยู่
เกาะ
พี่จะรู้ทำไมวะเกาะอะไร
เออ
ไม่คือ
จะไปด้วยเหรอ
ขอเท้าความนิดนึง Bodyslam เคยมีไอเดียแบบนี้ตั้งหลายทีแต่ไม่มีโอกาสได้ทำไปเต็มที่ก็เกาะกลางถนนเจอ
ใช่ไหม อ่า เกาะช้างเกาะช้าง
เกาะอ๋อ
อ๋อ
เกาะช้างครับใช่
ก็คือไปเช่าบ้าน
เช่าใช่บ้านอยู่ด้วยกันนะพระเอ้ยเช่าอะไรวะเหมือนเป็นโรงแรมอยู่แต่ว่าโรงแรมติดทะเลอะไรเงี้ยครับ
ติดทะเลโอ้
โอ้โหดีว่ะ feeling
ใช่ครับ
บรรยากาศดีสักพักได้กันเอง
ได้เลย
หยอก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 
ล้อมรอบกองไฟ
หยอกโอ
คือแบ้บวันๆไม่ทำอะไรแต่งแต่เพลง
แต่งในเพลงเห็น
อ่าเล่น
เฮ้ย
ท้องฟ้าเห็นทะเลเอา
ใช่
บรรยากาศอารมณ์มาแต่งเพลงให้ผมว่าเป็นไอเดียที่ดีนะ
ชัดเจนว่ะ
ครับ
เรายังไงต่อครับยังไงต่อ
ไม่ได้
ไม่ได้
อ้าว อ้าวเที่ยวแดกเหล้าซะงั้น ไม่มีอย่างอื่นเลย
ไม่ได้
โอ้ไม่ได้ไม่ได้เจอ
ไปแล้วใช่ไหมใช้ชีวิตอยู่แล้ว
ใช่เลย 7 วันหลับ
ใช่ ใช่
เฮ้ยแต่
ไปไม่เหลือ
ไม่ได้งานเว้ยแต่ได้พักสมอง
ไม่มี ใช่ใช่ได้แบบละลายพฤติกรรมสนิทกันแล้ว
อ๋อ
อ่
อ่
รู้จักกัน
า
า
เริ่มแนวเดียวกันแล้วอะไรเงี้ยครับ
อ่าเอาเบียร์มาหน่อยแซ่
อ่าสนิท
อ่า
สนิทกันกี่ที
โห
เออ
ก็กลับมากรุงเทพก็ไปทำเพลงกันบ้านพี่มือกีตาร์คนใหม่เนี่ยฮะส่งเพลงกันตอนนี้เริ่มมี Logic แล้ว
อ่า
ตอนนั้นเริ่มมี Logic ก็ส่งเพลงทำไปทำมาเรื่อยได้9เพลงแล้วคราวนี้ เพลงสุดท้ายเนี่ยไม่มี ไอ้ตามมือกีตาร์ก็เลยบอกเฮ้ยแก๊กลองเพลงนี้หน่อยดิเอาประมาณเนี้ยเรายังไม่มี ซึ่งเพลงที่10ก็คือเพลงผ่านเพลงที่แต่ง
ฮะ
แบบเพื่อให้ครบอัลบั้มไม่ได้ตั้งใจแต่งอะไรเงี้ย
บ้าขนลุกดิขนลุก
เออเพิ่ง
จริงๆจริง
จริง
รู้เอาอีกแล้ว
เฮ้ยขนลุก
เอาอีกแล้วไอ้วงนี่เอาอีกแล้ว
คือแบบต้อง
เพลงรอไม่มีใครรู้จักวงเพลงผ่านไม่เป็นเพลงเหลือเอาเพลงเหลือเพลงเหลือ
เออจาก เพลงเหลือ เอาเติมให้มันเต็มอัลบั้มไปเพราะตอน
แต่เพลงเหลือก็ทำให้พี่ หูแตกไปเลย
เลิก
ดังชิบหายไปป่วงเลย Slot Machine กับเพลงนี้ครับชื่อว่าเพลง
ตอนนั้น ใช่ เพลงผ่านครับ
ผ่านครับผม
ผ่าน
เพลงผ่าน